สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชค่ะ เดี๋ยววันนี้มะนาวพาทุกคนไปชมกับรถยนต์ที่มะนาวจะเตรียมส่งมอบนะคะ ก็จะเป็นรถยนต์ Honda HRV EHEV รุ่น RS ค่ะ ทุกคนคะวันนี้มะนาวพาทุกคนมาชมกับรถที่มะนาวจะเตรียมส่งมอบรถให้ลูกค้านั่นเองค่ะสำหรับคันนี้เป็นรถยนต์ Honda HRV EHEV รุ่น RS ค่ะ ราคาจำหน่ายคันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีค่าสีเพิ่มนะคะ เพราะสีนี้เป็นสีดำคริสตัลมุกค่ะ มีค่าสีเพิ่มอีก หกพัน บาทนะคะ ก็สุทธิคันนี้ค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แน่นอนนะคะ มารีวิวนะคะ แบบนี้ก็คือแต่งเบ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะว่าคันนี้ติดตั้งอุปกรณ์อะไรแล้วบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปนะคะ RS กระจังหน้าเดิมๆก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะเขามีกันชนมาจากโรงงานแล้วนะคะสำหรับรุ่น RS ก็สำหรับที่ติดเพิ่มภายนอกนะคะคันนี้ก็จะมีคิ้วกันสาดนะคะ คิ้วกันสาดก็จะเป็นของแท้ Honda นะคะสำหรับฟิล์มรอบคันบานหน้านะคะคันนี้มะนาวติดให้ลูกค้าเป็น สาม เอ็ม Ceramic นะคะ ซี เอ็ม Plus ลูกค้ามะนาวเลือกความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเลยนะคะ มะนาวบอกก่อนนะว่าความเข้มของฟิล์มมีทั้งหมดด้วยกัน สาม ระดับค่ะ ก็จะมีความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ามะนาวติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย รอบคัน แล้วก็จะมีติดตั้งเพิ่มในส่วนของคิ้วตกแต่งซุ้มล้อด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็เป็นของแท้โมดูโลนะคะ ก็ติดตั้ง ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ เป็นของแถมนะมะนาวติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสำหรับชุดตกแต่งประตูด้านข้างนี้นะคะ เขาจะติดไปกับประตู จะไม่ใช่สเกิร์ตนะคะ จะเป็นแบบนี้ติดไปกับประตูเลย กันกระแทกได้นะคะ มีประโยชน์นะ แล้วก็สามารถเลือกสีได้ด้วย ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสองสีนะคะ ก็จะมีสีเงินนะคะ เดิมๆที่มาจากโรงงานเลย หรือว่าจะเป็นสีดำแบบนี้ก็ได้ รุ่น RS นะคะ ล้อก็จะเป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลย ถัดมานะคะ บริเวณด้านท้ายก็มีติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะคะ ก็ติดตั้งอยู่บริเวณนี้ค่ะ ทำสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เวลาที่เราถอยนะคะ ก็จะมีสัญญาณเตือน ฝากระโปรงรถด้านท้าย RS นะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเนาะ ก็จริงๆ เป็นแบบไฟฟ้าก็มีมาให้ตั้งแต่รุ่น อี แอล แล้ว ก็จะมีของแถมอื่นๆนะคะ มีม่าน มีม่านกั้นให้นะคะ แล้วก็มีซองเก็บให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถาดท้าย แล้วก็จะมีชุดปลายยางนะคะ จะอยู่ที่บริเวณนี้นะคะ สำหรับวิธีการปิดฝากระโปรงรถด้านท้ายนะคะ ก็มีปุ่มกดนะคะที่บริเวณนี้เราก็สามารถกดปุ่มได้เลย แต่ถ้ามีกุญแจอยู่กับตัวเรานะคะ เราก็หยิบของเดินออกห่างจากตัวรถยนต์นะคะ ฝากระโปรงรถด้านท้ายก็จะปิดให้เช่นเดียวกัน ไปเช็คกันต่อ คิ้วกันสาดนะคะ หรืออุปกรณ์ที่ตกแต่งอยู่บริเวณภายนอกนะมะนาวแจ้งคุ้มครองประกันภัยชั้นหนึ่งให้แล้วเรียบร้อย คันนี้ปูพรมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ภายในเป็นสีดำ แล้วก็เบาะนั่งนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้เลย แล้วก็สำหรับ บางท่านนะคะที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปก็จะสงสัยนะคะ ในส่วนตรงนี้คืออะไรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ระบายความร้อนนะคะของแบตเตอรี่นะ ถัดมา ทางด้านคนขับนะคะ เบาะนั่งสำหรับรุ่น RS นะคะ ก็จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้แปดทิศทาง แล้วก็เบาะนั่งนะคะ คู่หน้านะก็จะตกแต่งดีไซน์ด้วยแบบ เดินตะเข็บด้ายสีแดงนะคะ เพิ่มความแบบเขาเรียกบ่งบอกความเป็นสปอร์ตนะคะ ดีไซน์สปอร์ตของทาง Honda เราเนาะ แล้วก็พวงมาลัยก็หุ้มด้วยหนังนะคะ ถัดมานะคะสำหรับคันนี้นะ ก็มีติดตั้งในส่วนของไฟส่องสว่างที่เท้า มองเห็นไหมเอ่ย คันนี้มะนาวติดตั้งไฟส่องสว่างที่เท้าให้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ของแท้ลักษณะแบบนี้เลยจ้ะ คันนี้นะคะรุ่น RS เนาะ ก็จะสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ ก็คือเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นหลังคาแก้วนะ หลังคาพาโนรามา ก็คือจะไม่สามารถเปิดได้ไม่ใช่ซันรูฟนะคะ ไม่ใช่ซันรูฟนะ ข้างหน้าอาจจะต้องออโต้มือนะคะ แล้วก็ตรงหลังคาตรงนี้ก็ต้องถอดในส่วนแบบว่าที่มันจะเป็นแบบจุดประกอบนะคะ ออกแล้วก็เราถึงจะเห็นแบบท้องฟ้าสวยๆเลิศๆแบบนี้นะคะ ขับไปก็ฟินไปเนาะ นี่ก็จะเป็นลักษณะภายในนะคะของรุ่น RS นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับรุ่น RS นะ ก็จะมี Wireless Charger มาให้จากโรงงานลักษณะแบบนี้เลย พร้อมกับช่องจ่ายไฟสำรองอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะมะนาวบอกก่อนนะว่าในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ เขาจะไม่ได้แบบได้ใช้ปลั๊กในส่วนปลั๊กตรงนี้เลย หน้าตากุญแจนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสองดอกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่เข้ามาชมคลิปเนาะแล้วก็ตามหารุ่นรถนะคะ RS เนาะอยากได้รถนะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามมะนาวได้เลยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาชมคลิปนะคะแล้วก็ตามหารถยนต์ Honda HRV นะคะ หรือสนใจที่จะออกรถยนต์ Honda HRV หรือรถยนต์ Honda รุ่นอื่นๆนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามมะนาวได้เลยนะมะนาวยินดีตอบทุกคำถามเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ